สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราสองคนลุงกับป้านะครับ อยู่ บนถนนมาลายแมนนะครับ พอดีเรามาทำธุระที่นครปฐมนะครับทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะกลับเมืองกาญนะครับ พอดีเส้นทางมอเตอร์เวย์กาญจนบุรีนะครับ เปิดใช้ฟรีนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองขึ้นทางเส้นนี้นะครับ พาทุกคนไปชมบรรยากาศนะครับ ทางมอเตอร์เวย์นะครับ ซึ่งตรงนี้เราขึ้นตรงนครปฐมนะครับทุกคน เปิดให้ใช้ฟรีครับทดลองใช้ครับ ตรงนี้เป็นจุดทางขึ้นตรงนครปฐมนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มีรถ รถมาขึ้นเยอะอยู่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งจากตรงนี้นะครับ ไปกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งระยะทางตรงนี้นะครับ ไปเมืองกาญเราถ้าเกิดไปเส้นปกตินะครับ จะประมาณ หกสิบ หกสิบกว่ากิโลนะครับ ใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆนะครับ แต่เส้นนี้นะครับจะ ใช้เวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูทางนี้ไปพร้อมนะครับ เส้นมอเตอร์เวย์ บางใหญ่-กาญจนบุรีครับ แต่เราขึ้นตรงนครปฐมนะครับทุกคน อ่าแล้วครับทีนี้เราขึ้นมาบนเส้นทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับ บางใหญ่-กาญจนบุรีนะครับ จุด ขึ้นที่นครปฐมนะครับทุกคน ตำบลวังตะกูครับ ซึ่งทางเส้นนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จดีนะครับทุกคน อ่าอันนี้อ๋อช่องนี้นะครับ ถ้าไปทางซ้ายกรุงเทพนะครับ จะลงด้านซ้ายนะครับ อันนี้การยังมีธรรมการนะก็ไปตรงนี้นะครับ ไปครับทุกคน ตอนนี้เราเริ่มขึ้นเวลาประมาณ บ่ายโมงสี่สิบ บ่ายโมงสี่สิบห้านะครับทุกคน แล้วไปดูว่าเราจะถึง ตรงเมืองกาญนะครับ ตรงหนองขาวนะครับ ทางลงนะครับ กี่โมงครับ เราขับไม่เร็วครับประมาณ หกเจ็ดสิบ กิโลครับตอนนี้ครับ อ๋อนี่ครับเขาจำกัดความเร็วช่วงทดลองใช้นะครับ ไม่เกิน แปดสิบ กิโลนะครับ เพราะว่าเส้นทางกำลังอยู่ในการก่อสร้างนะครับ มันอาจจะไม่สะดวกนะครับ ท่ามะกานะครับ สี่สิบ กิโลครับ กาญจนบุรี ห้าสิบแปด กิโลครับตรงนี้ นี่ครับเราจะใช้ความเร็วประมาณแปดสิบกิโลนะครับอ่าตามที่เขากำหนดนะครับดูว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาชมวิวสองข้างทางไปพร้อมกันครับ ทางรถเส้นนี้นะครับเริ่ม เป็นเส้นทางระหว่างกาญจนบุรีบางใหญ่นะครับ บางใหญ่นนทบุรีนะครับผ่านสี่ห้าจังหวัดนะครับ นนทบุรีนะครับนครปฐมนะครับราชบุรีแล้วก็กาญจนบุรีนะครับ ซึ่งถ้า คาดว่าแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับน่าจะเป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เดี๋ยวลองให้ป้าขับครับ นี่ครับเป็นวิวข้างทางนะครับสวยงามครับ เดี๋ยวลองให้ป้าขับตอนนี้ ขับไปป้าไป ไปเรื่อยประมาณแปดสิบ คนตรงนี้สวยมากครับดูข้างหน้าไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับเป็นสะพาน สอง สองชั่วนะครับติดต่อกันนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนครับ นี่ครับขึ้นสะพานตรงนี้อ๋อมันมีข้างหน้าอีกสะพานครับเฮ้ยตรงนั้นสลับด้วยเฮ้ยสวยว่ะ เห็นไหม ตรงนี้นะอะไรอะไรครับเนี่ยอ๋อเป็น เป็นทางออกบ้านโป่งนะครับอ๋อแยกลงบ้านโป่งกำแพงแสนได้นะครับตรงนี้ครับอีกสองกิโลนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะออกยังไงครับ อ๋อตรงนี้เรามาถึงเอ่อเข้าเราเข้าในเขต
เออ
ของบ้านโป่งนะครับเนี่ยลาดลีนะครับตรงนี้นะครับเป็นทางแยกลงตรงห้วยกระบอกครับ
บ้านโป่ง อ่ากับใหญ่
เอ่อห้วยกระบอกกับใหญ่นะครับนะครับเราจะเห็น วัดเขาสะพายแล้งด้านหน้านะครับ ตรงนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปลูกแกนะครับ ไปลูกแกบ้านโป่งได้นะครับนี่ครับ
อ๋อ
นะครับ
อยู่เนี่ยตรงที่ลง
ตรงนี้เป็นทางลงนะครับ
นู่นน่ะทางขึ้นอยู่
ใช่ อ๋อจุดนี้เป็นทางลงนะครับด้านซ้ายนะครับถ้าลงซ้ายนี่จะไปออกทางตลาดลูกแกนะครับ แล้วก็จะไปเจอถนน แสงชูโตนะครับเส้นสามสองสามนะครับเส้นนั้นนะครับ ออกตลาดลูกแกไปเจอถนนแสงชูโตไปกาญจนบุรีไปบ้านโป่งได้ครับทุกคน นะครับ อ๋อ แต่เดี๋ยวเราตรงไปครับ ตอนนี้เราเข้าเขต อ่าบ้านโป่งครับ เดี๋ยวหลุดไปนี้ก็จะเป็นเขตจังหวัดกาญจนบุรีแล้วครับแหมเราผ่าน บ้านโป่งมาไม่รู้ตัวนะครับไวมากครับ เดี๋ยวเราตรงไปกาญจนบุรีนะครับ อันนู้น ทางนานู้นที่ว่าไป ห้วยกระบอกอ่ะ
อ๋อเออใช่นี่ก็บอก
นะครับท่าม่วง อีกสามสิบเอ็ดกิโลนะครับจะสิ้นสุดเส้นทางสายนี้นะครับตรงนี้ครับซึ่งตรงเส้นทางสายนี้จะสิ้นสุดที่บ้านน้องขาวนะครับ อ๋อตอนนี้เราเลยมาแล้วเป็นช่วง นี่ครับด้านซ้ายนะครับจะเห็นเป็นวัดเขาสะพายแล้งนะครับ ตำบลสนามแย้อำเภอธรรมกานะครับซึ่งเป็นบ้านของป้านะครับนะครับบ้านป้าจะอยู่ด้านหน้านะครับอยู่ใกล้ๆเขาสะพายแล้งนี่แหละครับ
อยู่หน้าเขา
ช่วงนี้ก็นะครับจะผ่านทุ่งนานะครับส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะครับนะครับ ทุ่งนาหลังการเก็บเกี่ยวนะครับทุกคน นี่ถ้าเกิดเป็นช่วง ข้าว เขียวๆนี่จะสวยมากเลย ตอนนี้มันเก็บเกี่ยวแล้วไงมันก็เลยแห้งๆหน่อย สถานีบริการ ทางหลวงหนึ่งกิโลเมตร อ๋อจากตรงนี้นะครับอีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับจะมี สถานีนะครับจุดบริการของ ตำรวจทางหลวงนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าว่าสร้างเสร็จหรือยังครับตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้เป็นสถานีบริการทางหลวงนะครับ ไหนเอ่ยอ๋อด้านนู้น เนอะยังไม่สร้างเลยใช่ป่ะ
นี่ไง
อ๋อนี่นี่ซ้ายมือ
ทางออกดิ
นี่นะจุดบริการของน้ำประชาชนนี่แหละ
เออ
อ่าบริการทางหลวงออกซ้ายมือได้ ด้านซ้ายยังไม่ได้สร้างเลย
เออ
อ่านี่ครับก็เตรียมเตรียมสร้างครับแต่ยังไม่ได้สร้างครับนี่ครับ
ที่เขากั้น ที่เขากั้นไว้นะ
อ่าจะมีทางนี่ครับ อ๋อนี่ไงพื้นที่พื้นที่โล่งนั่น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 
ข้างในนู่น นี่ไงห้องน้ำบริการ
อันนี้ชั่วคราวอ๋อตรงนี้มีห้องน้ำบริการชั่วคราวนะครับนี่ครับ
มันคือได้ปะ
อ่า นี่ครับอ๋อด้านนู้น วันนี้ป้าลองขับ เส้นทางสายมอเตอร์เวย์บางใหญ่กรุงเทพกาญจนบุรีนะครับ
แล้ว
นี่ นะครับอีกสองกิโลนะครับจะเป็นทางแยก เอ่อไปพัฒนาลังกับท่าเรือนะครับเนี่ยตลาดท่าเรือนะครับ นะครับทางออกตรงนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเราจะ เอ่อลงไปทางตลาดท่าเรือนะครับ
ไม่เราไปทางไหนเนี่ย
เอาตรงไปไม่ทางนี้ไม่ต้องแยกไหนเลย
อ๋อ ก็ยังลงไม่ได้
เราไปสุดเลย เราไม่ต้องแยกดิ เราไปสุดเส้นทางสายนี้ที่น้องข่าวเลย เดี๋ยวเราจะกลับบอกหวยต่อไป นะครับทุกคน ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับจะออกไปธรรมกานะครับ ธรรมกานะครับท่าเรือนะครับ แล้วก็จะไปกาญจนบุรีได้นะครับไปเส้นทางสายสามสองสามนะครับแสงจุโตนะครับเส้นนั้นนะครับไปเจอเส้นหลักนะครับ นี่ครับนี่ครับเป็นทางออกพระแท่นธรรมกานะครับท่าเรือนะครับ อ่านี่ไงด้านล่างนั่นคืออ่าถนนเส้นพระแท่นท่าเรือนะครับนะครับเส้นด้านล่างนั่นคือเส้นจากอ่าตลาดท่าเรือไปที่พระแท่นดงลังนะครับเส้นนะครับ แล้วเราก็จะข้ามไปนะครับ เขาใช้เวลาสร้างนานจัดอะสังเกตรั้วป่ะดูไอ้ไอ้พวก ต้นหญ้าต้นเถาวัลย์นี้ขึ้นรั้วเต็มเลยอะ สร้างนานจัด
กี่ปีมาแล้วเนี่ย
โอ้โหนาน ได้ปีแล้ว ตรงนี้น่าจะเข้าเขตอำเภอท่าม่วงแล้วครับทุกคน น่าจะอีกไม่ไกลครับเราก็น่าจะถึงจุดสิ้นสุดของเส้นทางสายนี้ครับที่ ถนนสายพนมทวนกาญจนบุรีนะครับตรงตำบลหนองขาวนะครับ ช่วงนี้เราน่าจะเข้าเข้ามาในเขตของ ตำบลหนองขาวนะครับนะครับเราน่าจะใกล้ ใกล้ตำบลหนองขาวนะครับซึ่งน่าจะใกล้ทางลงแล้วนะครับ นะครับสะพานข้ามบางหน้านั้นเป็นเส้นทาง จาก ตำบลหนองขาวไปท่าม่วงนะครับนะครับเป็นจุดที่ถนนมอเตอร์เวย์ลอดนะครับ นะครับลอดเส้นทางสายหนองขาวท่าม่วงนะครับตรงนี้ครับ นะครับอีกสองกิโลนะครับก็จะถึง ทางออกของเส้นทางสายนี้นะครับ เป็นจุดสิ้นสุดตรงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสองกิโลครับด้านหน้านะครับซึ่งเป็นจุดสิ้นสุด ไปบรรจบกับถนน เส้นพนมทวนกาญจนบุรีนะครับตรงตำบลหนองขาวนะครับ นี่ถ้ามาหนองขาวก็ต้องเจอต้นตาล นะครับด้านหน้านะก็เป็น จุดสิ้นสุดนะครับนะครับ ซึ่งเส้นนี้จะมาเจอถนนสาย พนมทวนกาญจนบุรีนะครับนะครับ นะครับก็จะถึงทางออกนะครับ ตรงไปเลยตรงนี้กำลังสร้างไอ้นี่ด่านเก็บเงินเห็นปะ
อืม
ใหญ่โตมากเลย ตรงไปเลยตรงไปเรื่อย ป้าขับตรงไปเรื่อย เรื่อยๆไม่ต้องรีบนี่ครับตรงนี้จะเป็นจุดที่สร้างด่านเก็บตังค์นะครับนะครับ ใหญ่โตมากครับตรงนี้เป็นทางขึ้นเลยนะครับเนี่ยทางขึ้นจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เพื่อที่จะไปบางใหญ่นะครับ นนทบุรี นะครับตรงนี้ก็จะมีจุดเก็บตังค์ครับจุดเก็บเงินเป็นค่าผ่านทางนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวซ้ายนะครับเราก็จะไป จังหวัดกาญนะครับ ซึ่งถ้าตรงไปลองตรงไปดิ ไปอะไรพนมทวนเราตรงไปพนมทวน อ่าเดี๋ยวเราจะตรงไปพนมทวนนะครับซึ่งเรา จะกลับบ่อพลอยนะครับ กลับบ่อพลอยทาง ห้วยสะพานนะครับพนมทวนห้วยสะพานนะครับเส้นนั้นนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยวเนี่ยครับถ้าจะไปเมืองกาญให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปเจอถนนเส้นพนมทวนกาญจนบุรีนะครับนะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายไปนะครับนี่ครับจะไปเจอเส้นหลักนะครับออกไปตัวเมืองกาญนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะตรงไปนะครับไป ทางพนมทวนนะครับเพื่อที่จะ กลับบ่อพลอยทางห้วยสะพานนะครับ ทุกคนดูตรงนี้ว่ามันจะเลี้ยวยังไงครับ นะครับเส้นนั้นคือเส้นที่ไปจังหวัดกาญนะครับนะครับ
เฮ้ยพี่ทางนี้แหละทางออก
โอเคแล้วครับแล้วนี่ครับพนมทวนก็เป็นเลี้ยวซ้ายนะครับอ๋อมันลงมาแล้วเป็นทางออก โอเคครับอ๋อก็มาเจอตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปไปหนองขาว ท้ายเกียร์ ไปเลย ไปเลย อ๋อ โอเคครับเราก็พาทุกคนมา ชมบรรยากาศของมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับซึ่งขึ้นตรงนครปฐมนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เปิดให้ทดลองใช้ฟรีนะครับ ทุกคนคงได้เห็นบรรยากาศนะครับเส้นทางนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะเท่านี้นะครับพาทุกคนมาชมวิวบรรยากาศแปลกๆไปนะครับจากการท่องเที่ยวนะครับทุกคน ไว้พบใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ